ฮัลโหล ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับวิชาพละศึกษาอีกแล้วนะครับ ครับอยู่กับ Teacher แบงค์ครับ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่อง การบิดลำตัวและการกระโดดแยกเท้าและมือตบเหนือศีรษะนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับในท่าบิดลำตัว นะแล้วก็ท่ากระโดดแยกเท้าแล้วตบมือเหนือศีรษะนะครับ ก็จะช่วยให้ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ดีมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า ใครสามารถปฏิบัติได้นะครับ ใครที่ทำไม่ได้เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ การบิดลำตัว นะครับ เราก็เริ่มด้วย <coughs> ยืนตรง แยกเท้าให้ระยะห่างเท่ากับความกว้างของหัวไหล่ นะครับหรือ แยกเท้าพอประมาณ นะครับจะได้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วให้บิดเอวไปทางซ้ายแล้วก็เหวี่ยงแขน นะครับไปด้านหลัง นะครับ แล้วก็กลับมาท่าตรงแล้วก็บิดไปทาง ขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับใครไม่เข้าใจเดี๋ยว teacher จะมีวิดีโอให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับยืนตรงบิด ตรงบิด ตรง บิดเห็นไหมครับแค่นี้ง่ายๆนะครับ ใครที่ ดูไม่ทันนะครับก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับ ต่อไปเป็นการกระโดดแยกเท้าและมือตบ ขออภัยครับและมือตบกันเหนือศีรษะนะครับ อันดับแรกนะครับให้ยืนตัวตรงแขนแนบลำตัวนะครับตามภาพเลยนะครับ เสร็จแล้วกระโดดแยกเท้าออกพร้อมกับกางแขนทั้งสองออกไปด้านข้างแล้ววาดขึ้นไปตบ ให้ฝ่ามือตบกันเหนือศีรษะนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อตบแล้ว ก็กระโดดอีกครั้งหนึ่ง เอา เท้าชิดกันแล้วก็เอามือลงมา ติดที่ลำตัวเหมือนเดิม นะครับใครฟัง teacher ไม่เข้า ขออภัยครับใครฟัง teacher อธิบายไม่เข้าใจ teacher มีวิดีโอให้ดูต่อไปนะครับ นี่ตามภาพเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับง่ายเนาะง่ายๆ นะครับต่อไปกระโดดบิดลำตัวและการกระโดดหมุนตัว นะครับก็ใครสามารถทำได้เราก็จะควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ดีมากขึ้น นะครับ การกระโดดบิดลำตัว เอามาดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับการกระโดดบิดลำตัวทำยังไงได้บ้าง ยืนตัวตรงนะครับ งอเข่าลงเล็กน้อย จากนั้นกระโดดบิดลำตัวให้แขนไปทางหนึ่งขาไปทางหนึ่งง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วกลับมายืนท่าตรง เสร็จแล้วก็ทำสลับกันซ้ายขวา teacher อาจจะอธิบายน้อยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจยาก เดี๋ยวมาดูวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ นี่ง่ายๆนะครับ ใครดูไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับ ต่อไปกระโดดหมุนตัวนะยืนตัวตรงนะครับ แยกเท้ามือเท้าสะเอว หรือจะไม่เท้าก็ได้นะครับสร้าง balance ให้กับตัวเองแบบไหนก็ได้ ต่อไปกระโดดหมุนตัวในอากาศนะครับ ระยะ1ใน4ของรอบนะครับ1ใน4ก็กระโดดไปทางหมุนหันหน้าไปทางซ้าย หันหน้าไปทางซ้ายไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ ใครไม่เข้าใจเดี๋ยว teacher มีวิดีโอให้ดูนะครับฮึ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 บมาอีกรอบนึงฮึบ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 ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ เท่านี้เราก็สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายของตัวเองได้แล้วนะครับ ใครที่ทำแล้วติดๆขัดๆให้ยังฝึกปฏิบัตินะครับ แล้วเราก็จะสามารถควบคุมร่างกาย ควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวเองได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะครับวันนี้ก็เรียนกับ teacher แค่นี้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอไม่ทันหรือปฏิบัติไม่ทันนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ See you next time. บ๊ายบาย.